อ่า หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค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 
ช่วงนี้จะลงคลิป react
บ่อยอยู่มาก
บ่อยมากบ่อยอยู่นะถี่อยู่ถี่อยู่นะ
อยู่ในช่วง comeback แบบ
ในช่วง comeback
ถี่ถี่ถี่เลย ทุกคนวันนี้เราจะมาทำการ react Orange เป็นเพลงแบบว่าอาซาฮิกับฮารุโตะเป็นคนแต่ง
ใช่
แล้วแบบ เมื่อวานมีปล่อยโพสต์มาคือแบบเลิศ ดี
อาซาฮิเป็นคนออกแบบปะใช่ไหม
ใช่ ดีมากคือแบบปักปุบใจแบบ ปลื้มปิ่มรอไม่ได้แล้ว ไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ไปเลยค่ะ เป็นเพชร อาซาฮิแรป by ชเวยอนโซ อู้
โอ้
โอ้ โอ้ย โอ้
โอ้
ใจยกดีมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีมากนั่นดีมาก
หล่อมาก
สีส้ม เฮ้ยดีมากอ่ะมึงระวังมันจะเต็มนะตาตา
โอเคโอเค
ไอ้นายยัง คือชอบความเอา vocal มาต่อกันหมด
อุ้ยมี
ดีมาก
อุ้ย
คนเสียงดีดามา
โอ้โห
อ้า
อุ้ย
ย
ว้าวแค่15เอง
อุ้ยชอบมากใส่เสื้ออันเนี้ย
โอ้
เอ๊ะน่ารักน่ารักมาก อืมชอบแบบแรปแบบเนี้ยแบบ
พูดดี
ช้าๆแบบเนี้ย
ดีมาก
อู้ อู้ เกินไปไหม อู้ นี่สุดเลยฮะยอนซอกเอ๊ะ
เกินไปไหม
เอ๊ะ ไม่เป็นเพลงเศร้าที่แบบ
เพลงเศร้าอะแต่เพลงเศร้าแต่มันรู้สึกอบอุ่นอะเฮ้ย
มันคิดถึงแล้วมันแบบเออโอ้ยดูสายตาเจยองมึง แรงมากเลยเจยอง พี่รู้แล้ว
เอ้ยทำไมฟังแล้วจะร้องไห้อ่ะ อบอุ่นมันรู้สึกอบอุ่นมันรู้สึกเออ
อืมโอ้โหจริง เออดีจัง ชอบหางเสียงเยนาเมามีความแบบเซ็กซี่อ่ะมึง แอบแผ่ๆแล้วเซ็กซี่อ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ชอบ mood MV มากเลย
เออ
ดีมากเลยอ่ะ โอ้ยชอบอ่ะ
โอ้ยดีอ่ะ
อื
โอ้ย
ม มึงแล้วคือ stage คือดีมากเลยเพลงนี้อ่ะ
โอ้ยเพลงดีมาก โอ้ยมันดีทุกอย่างเลย mood สี mood tone
โอ้ท้องฟ้าสีส้ม
ตัวน้องเองแบบ มันดีไปหมดเลยอ่ะ
อ่ะเฮ้
โอ้ มองหน้ากัน
ย costume ก็ดีนะ
ด
ไม่มีใครบ้งเลยอ่ะแบบดีอ่ะ
ี มันดีทุกอย่างอ่ะเออมึง
หล่อจริง อ๋อใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไว้หัวยุ่งหมดเลย
ดีฉันชอบมาฉันชอบเพลงแบบนี้ฉันชอบแนวแบบ feel แบบเรื่อยๆอ่ะฟังแบบเนี้ยชอบแบบเนี้ยชอบอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะเอาร้องไห้ แล้วหมดคนร้องไห้ คือเพลงนี้ก็พูดก่อนว่ามันจะเกี่ยวกับโอ้ย มันร้องไห้ <laughs> ตาแววเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยแบบทำไมกัน
อึบก่อนอึบอึบอึบก่อน ชอบอ่ะ
แบบ คือแบบรู้สึกว่าเพลงนี้ mood tone เพลงอะไรอย่างเงี้ยดีมากแบบ
อืมอืม
แล้วน้องแต่ละคน costume น้องรู้สึกว่าน้องร้องแล้วสื่อสารออกมากันได้ดีมากๆอ่ะแบบ พอฟังแล้วมันรู้สึกแบบมันสามารถรู้คือแบบถึงไม่ได้รู้ความหมายของเพลงแล้วมาฟังเพลงเนี้ยมันก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นความเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออมันรู้สึกดีมากอ่ะ
่ คือแบบมันเป็น feel มันเป็นเพลง feel แบบว่าไม่อยากจากอ่ะไม่อยากจากมึงคิดดูถ้าแบบเพลงนี้เปิดในคอนนะมึง
ทุกคนสื่อสารออกมาแบบ
โอ้โหร้องเองอ่ะเออถ้าแบบเปิดตอนจบเพลงตอนจบแบบจะกลับแล้วอ่ะ
กูร้องไห้อะร้องเป็นหมาเลย ร้องเป็นหมา
แล้วแบบไม่อยากจากกันอะไรเงี้ยโอ้โห ฉันจะ move on ได้ยังไง
ก็คือต้องไปหาอีกถ้าเกิดเปิดในคอนก็คือเธอไปไหนฉันก็จะไปด้วยแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
ชอบ คือแบบ สำหรับพีนี่ก็ภาคภูมิใจใน
เพลงดีมาก
อาซาฮิกับฮารุโตะสุดๆแบบคนอื่นก็ด้วยแต่สองคนนี้คือแบบ
เก่งมาก ที่สองคนนี้แต่งออกมาได้แบบเฮ้ยสุดยอดจริงแล้วก็แบบ
ชื่นชอบมากๆจริงๆอ่ะ
พอแต่งออกมาแล้วพอมาแบบมาร้องมาเป็น member ร้องช่วยกันร้องแบบ แต่จริงๆเอาจริงๆคือรู้สึกว่าทุกคนน่ะร้องออกมาแล้วแบบสื่อสารออกมาได้ดีมากๆผ่านเสียงเพลงอ่ะเออ
ใช่ เออ เออ
รู้สึกดีมากกับเพลงนี้อ่ะ สงสัยแบบเพราะว่าที่ผ่านมาแบบส่วนใหญ่เพลงที่ปล่อย MV ออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเพลงที่แบบ
ดนตรีแบบ
ตึงตึงตึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาแบบน้องแบบโทนนี้ก็แบบเฮ้ยมันดีรู้สึก
เออ
mood tone อะไรมันส่งทุกอย่างอ่ะ
เพลงที่เทลองไตเติ้ลอะคือเป็นเพลงแบบแนวแบบนี้หมดเลยอะคือแบบชอบนะ
เออ ใช่ใช่
ชอบอะมัน feel แบบฟังได้เรื่อยๆจริงๆอะ แล้วแรปอะท่อนแรปคือแบบก็แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมัน flow หรอเขาเรียกแบบนั้นใช่ปะ ชอบอะไม่รู้จะพูดยังไงก็คือชอบชอบมาก
แล้วแบบน้องแต่ละคนก็ค่อยแบบมีแรปเคิร์แรปช้าๆแบบไม่ได้แรปหนักแต่ตอนที่แบบ
ๆไม่รู้เขินนะไม่รู้ดิฉันรู้สึกเขินให้เราฟัง
โอ้ยมัน อย่าง
รู้สึกเขิน
ทุกอย่างฉันจะไม่หนีเธอไปไหนง่ายๆอย่างเงี้ยแบบ แต่โดยรวมภาพรวมแล้วก็คือเพลงนี้ดีมากคนไปฟัง ฟังคือแบบชอบทุกอย่างที่อยู่ในนี้ ชอบตั้งแต่คนแต่งยัน mood MV
ใช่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  ต้องพูดอะไรอีกต้องพูดอะไรอีกคือแบบมันได้หาเด็กมาเก่งเนอะ ที่หามาเก่งเนอะแบบโอ้หามีความสามารถอะไรขนาดนี้อ่ะ อวยอีกแล้ว เข้าสู่ช่วงอวยไม่สาวจังโอเคสำหรับวันนี้ก็มืดแล้วทุกคน
มืดแล้วคือตอนนี้อัดมืดคือแบบเวลาเนี้ยหน้าหนาวก็คือมืดแล้วเนี่ยก็คือมองออกไปข้างนอกคือมืดแล้ว
ในกรุงเทพมีหน้าหนาว
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกด
ไล
ไลค์กด
ค์
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปต่อไปของพวกเรานะคะแล้วก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคอมเมนต์เล่นกับพวกเราได้นะอย่าลืม
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อน
ไว้เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะ
คือทุกคนคือต้องบอกก่อนว่าที่เพิ่งมาฟังตอนเวลาเนี้ย เราไปไหนกันมาคะวุ้น
ทำไม ทำไมฟ้าฟันอุปสรรคมา คือตอนที่ MV ออกอะเราก่อนตอนที่ MV ออกอะ คือแบบใจนึงก็คืออยากดูมากๆอีกใจนึงก็คือแบบกระวนกระวายอยู่เพราะว่า ทำไมแพทหายทุกคน
ทำไมแบบหายคือทุกคน
ทำไมแพทหายแล้วคือแบบไม่ได้มาเรียนสักทีคือแบบอยากดูก็อยากดูแต่แบบ
ไอแพดหาย
แต่แพทหาย
แล้วไม่ได้หายแบบปกตินะหายอยู่ห้างทุกคนคือแบบ
โอ้ my god มากวันนี้คือแบบ
คือวุ้นโทรมาหาเขาแล้วเขาแบบนอนเล่นอยู่ชุดกีฬา หน้าก็ไม่ได้แต่งโทรมา พาไปหา iPad หน่อย iPad หายคือแบบออกไปเลยหน้าไม่ได้แต่งไปเดินห้างชุดกีฬาแบบ โอเคไป
สุดมากอะ
คือแบบโชคดีมากที่เจออะคือแบบคือตอนเจออะ react ตอนเจอ iPad อะคือแบบ
แกวอลเปเปอร์เอาวอลเปเปอร์อะคือเปิดมาเป็นรูป TREASURE แบบ
แกแล้วคือ
เรียงกัน 12คน
แล้วแกคิดดูนะคือ iPad มันเปิดอยู่มันไม่ได้ล็อกหน้าจอคือถ้าคนเอาไปคือเล่นได้เลยอะคือแบบ
เออ ตีตัวเองตีตัวเอง
แกแบบ react ตอนเจอคือวุ้นร้องไห้เลยคือแบบ
น้ำตาไหล
คือตอนเจอคือไปเจอในร้านอาหารเว้ยมันตกคว่ำอยู่แล้วพี่พนักงานเขาหยิบมาแบบ คือที่แรกอะแบบจะถอดใจกันอยู่แล้วอะแบบที่แรกคือเขาบอกว่าหาไม่เจอหาให้แล้วแต่หาไม่เจอเว้ย
ใช่คือขอใจคือแบบเฮ้ยมันหายจริงเหรอคือแบบโอ้แบบอธิบายไม่ถูกเลยอะคือแบบ
เออ คือแบบแล้วไอเนี้ยไปคุยกับแม่ก็แบบคุยแล้วแบบพี่พนักงานก็แบบเหมือนไปหามาอีกรอบนึงแล้วแบบถือมานี่ก็แบบวุ้นนะชี้แบบไอ้วุ้นร้องไห้เลยแล้วร้อยสติไปแล้วปล่อยสติแตกเลยก็แบบ
น้ำตาแบบ ตลกมากคือตลกมากแบบโอเคกู
โอเคแล้วแบบหลังจากนั้นก็อารมณ์ดีมา react ได้ปกติ
เออคือเอ้ยมา react เลยมึงไปเลย
คือ
react เลย
ทุกคนคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิด iPad วุ้นหายอ่ะก็คือแบบ YouTube ก็คือจะไม่ได้ทำต่อ
ช่องหาย
ช่องจะหายไปเลย
ช่องก็จะหายไปด้วยเพราะว่าเมลมันอยู่ในนี้เออนั่นแหละคือหายหมดเลยงานทุกอย่างคือหายหมดคลิปหายหมด
เรียบร้อยเกลี้ยงแบบ
<sighs> นั่นแหละ
โอเค